เอาละครับพบกับผมอีกแล้วนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม PSO 2 นะฮะ เย้ของญี่ปุ่นนะครับแม่แต่ผมโหลดแพทอังกฤษมาได้แล้วนะฮะ มันก็ช่วยให้ดูดีขึ้นเยอะเลยนะฮะ แม่แต่บางอันก็ยังเป็นญี่ปุ่นอยู่ นะฮะ อย่างของพวกเนี้ย หายากเหลือเกิน เฮ้ยสไลด์ โอเคครับเราลุยเลยดีกว่า เดี๋ยวคนดูแป๊บ โอ้เมาส์ เดี๋ยว โอ้โหภายใน45 นาทีโอ้โหโอ้โห ให้เวลาเยอะอย่างนี้ แปลว่ากูคงไม่รอดกลับมาสินะ โอ้ อ๋อ เดี๋ยวค่อยลงดีกว่าเฮ้ยแต่จะลงทันหรอวะ โอ้โหแล้วทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย ผมตอนนี้ผมปรับจอเต็มนะฮะสุดยอดแบบ ดูแลเหนื่อยกันเลยทีเดียว โอเค กูยังไม่เก่งพอที่จะฮาร์ดเว้ย มันเวล30ขึ้นเวล21เองไปแล้วเว้ยบ๊ายบาย เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค เหลือ60โอ้โห59เลยฮะ ไปดีกว่าแม่ โอ้โหจะบอกนะครับว่าเมื่อกี้เขานานมากอุ๊ยลืม ผมเปลี่ยนสายฮะ ของหลุดหมดเลย ลองไงใส่ดิ ไม่มีอะไรเลย กัตนะว่า ธนู แล้วก็ใส่ได้ทุกสายเดี๋ยวดูนี่ก่อน งับ เฮ้ยทำไมมันบวกดีจังวะ โอ้เนี่ยโอ้โหอะไรวะ เดี๋ยวโอ้โหใส่ไม่ได้เอาใส่ได้กำ ผมลบของไปหมดแล้วนะฮะ คือที่เป็นสายอื่น บางทีมันก็ใส่ของไอ้นี่ไม่ได้ผมก็ลอง งงอยู่ฮะ เอาเถอะ ไปลุยดีกว่า ไปก่อนอื่นต้องเอาเพื่อนไป ไม่รู้นะไปก่อน ผมเอาพวกเวทมาด้วยเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ย สดเยอะครับ แล้วเนี่ยเลือดมันลดเยอะส่วนไอ้พวกเนี้ยสามารถฮิวเราได้ฮะแม่สุดยอดเลย นะฮะผมรู้สึกเหนื่อยนะฮะจริงๆ อะไรวะเดอะเฮลโอ้เดินไม่ได้อ๋อผู้หญิง เฮ้ยมันเหรอ ไงวะลืม What the hell โอ้ไม่มีเวลาที่จะทำอย่างนี้นี่นะไปดีกว่า แวบ ไปดีกว่าไปดีกว่า ส่งภาษาอังกฤษอะไรเราไม่แข็งว่ะ โอ้โอ้มีคนมาเยือนแล้ว วับ อัดซ้ำเพื่อนไม่ช่วย ไม่ช่วยเลยเหรอเพื่อน ให้โอสถอยู่คนเดียวแล้วมันไปวางอะไรข้างหลัง เฮ้ยไม่มีเวลาทำอย่างนี้แล้วเฮ้ย ยับวับอุ้ยโอ้โอ้ วับผมไม่ใช้เลยกับมอนเลย ไม่เตรียมมอน จะคาตนะนะเว้ย ทำไมมันตีกากจุงเบย โอ้ โอ้ เพื่อนครับช่วยผมหน่อยไอ้ดาบโค โอ้ ไฟฟ้าเยี่ยมพวกนี้มันแพ้ไฟ ว้าว โอ้ ไม่ใช่เวลามานั่งทำอย่างนี้ลุยต่อไป ลุยต่อไปกันดั้มไม่สนใจแล้วพวกนี้โอ้โหแมมมอสแมมมอสหน้าตาเถื่อนมาก โอเคแมมมอสแม่งหน้าตาเถื่อนมากไปละบ๊ายบาย จะซุปเปอร์จัมเงียบ ไปละเอาเฮ้ย มาผิดที่โอ้ไอ้นี่นี่โอ้ โอ้ มาโอ้ย เกือบโดน ชิบ โอเคลงทางนู้นอ๋อ no ชิบฟับ สวัสดีฮะ super jump กลับที่เดิมว้าวลืมดูซ้าย ไปละ ไปละ ทางไหนอะ บนละกัน บนละกัน นั่นน่ะ โอ้ตอนนี้มันต้องรีบแล้วครับ มันจะรีบอะไรวะมันให้ผ่าน45 นาที มันก็เร่งจังไม่มีอะไรด้วย วาร์ป เงียบ โอ้ โอ้ ฮะ อ้อตกใจ ตกใจนี่ว่าหายไปไหน เวลาเข้าประตูแม่งโคตรนานเลยครับ <laughs> โอ้โหนานเป็นชั่วโมง เฮ้ย monster ชัวร์ ไม่ใช่ด้วยโอ้ monster จริงๆด้วย หมดแล้วหมดแล้วไม่ผิดโอ้ทำไมตีแรง ทำไมตีแรงเป็นร้อย เฮ้ยอยากเอาอ่ะ ขึ้นทางไหนอ่ะเฮ้ยทางนี้มีทางขึ้นด้วย โอ้ โดดเข้าไปไม่ได้อีก ต้องมีที่หลอกเราอยู่ตรงนี้ ทำไมที่อยู่ด้านใน โหไม่เอาก็ได้ไม่สนใจเว้ย อ๋อ ทำไมดูแปลกๆโพลีกอนทำผิดเลย โอ้นี่มันเปิดเงียบ โอเค หวัดดี เย่เย่ขอบคุณขอบคุณทุยเดินผ่านมาเก็บของ ตัง ยะ รู้สึกแหลกยังเห็นได้ชัดนะฮะ แต่ว่าเกมนี้ ดีมากเลยฮะ คือ โอ้จะเรียกว่าไงแฟบหรือว่าโอ้ไม่รู้เหมือนกันครับมันแบบว่าถ้าถ่ายปุ๊บเนี่ยมันจะแหลกครับแม่ แต่นี่ครับเกมนี้โหดร้ายมากเลยครับไม่แหลกครับสุดยอด เนี่ยถ้าผมไม่ได้ปรับหน้าจอเต็มคงจะดีกว่านี้ โอ้ ถ้าเปิดนี่จะคอมพิวหรือเปล่า นั่นด้วยนั่นไหนอู้ monster โอเค ถ้าทางนี้ไม่เคยมาก็แปลว่าไม่ใช่ทางไปสินะ เอาแล้วโดนดัก ไม่ได้โดนดักธรรมดาโดนดักจริงๆเลยเว้ยโอ้โหมึงจะมาต้อนรับอะไรล่ะเฮ้ยซัดแล้วเว้ยหลบ แม่ โอเคขอสัมผัสแป๊บนึงเดินแป๊บเดินหนีแป๊บ ไม่เอาไม่ต้องบอกมาให้ตีแล้วเว้ยกูหนีละ โอ้อยู่ต่อไปคงไม่รอดนะเว้ย เฮ้ย6 นาทีแล้วอ่ะ โอ้45 นาทีเป็น อะไรที่ให้เยอะแต่ว่า กูต้องใช้หมดแน่เลย แค่นี้ก็ต้องใช้ skill เลยเลยทีเดียว โอ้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  ลืม มันทำไมบางอันก็เปิดแล้วเนาะ งงเหลือเกิน อ้าววันนี้ มีตังหล่นด้วยเอ้ยวันดี เราเป็นเพื่อนกันตอนไหนอะ ไปละ <laughs> แมมมอส ตอนโอ้ยแมมมอส โยนไปแล้วครับ ไม่โยนครับโยนไปแล้วฮะ แล้วเห็น เลขที่เพื่อน ไอ้ตีเข้าไปนะฮะ395ทำไมทำไม่ได้อย่างนั้นมั่งอ่ะ โอ้ ว้าบให้ตีแมมมอสตัวนี้งั้นเราใช้ skill ไปเลยครับ ว้าบไปเลยเพื่อนโอ้โอ้ แบบละลุยอย่างเดียวฮึบหลบจุ๊บฟับหมุนตัว เพื่อนครับลด160ไปแล้วฮะแม่สุดยอดโอ้ไม่ใช่บวกโอ้โอ้ย กูโดนไปแล้วโอ้เพื่อนตายเพื่อนตาย โอ้ไม่เคยคาดคิด และไม่เคยจะคิด ใครตายวะนั่น หมอจะล้างแค้นเพื่อนฉันโดดไปตีเลยไม่มีจุดอ่อนด้วยหรือเปล่ามีหรือเปล่านั่นเอาไม่ใช่ วาร์ปไปก่อน วาร์ปก็ติดตัวอีก โอ้เพื่อนคนนั้นมันตื่นมาแล้วครับ หิวหิวมังเด้โอ้ยเฮ้ยวาร์ปไปตีหน้าเลยตีหน้า ตีหน้าตีหน้าโอ้ โอ้โหนั่งสดกับตัวนี้นานมากครับ8 นาทีแล้วเนี่ยมันให้40โอ้ จำไว้เพื่อนไม่ช่วยอะไรเลย ตามล้างมึง วาร์ปเอาวาร์ปผิดอีกวับ เพื่อนครับช่วยซัดตัวใหญ่ก่อนได้ไหม ไม่ต้องไปสนใจลูกน้องโอ้ ปีมาแต่ไกล ทำไมช้างมันโดดทับโหดอะไรอย่างนี้เฮ้ยแม่มอดเลย ไอ้ลูกไฟเมื่อกี้นะฮะเพื่อนปล่อยมาครับแต่ไม่โดนเราหรอกแต่ก็ลดเยอะนะถือว่าถ้าโดนก็ลดเยอะ วาร์ปหาเลย ตายอีกคนแล้วครับ เร็วช่วยอัดตัวใหญ่กันก่อนได้ไหม มันเหนื่อยรู้ไหม ว้าไปตีเลยตีแน่เบ๊ ทำไมเลือดตุดลดตอนไหนวะ เฮ้ยเข้าใจไหมกูตีไม่แรงนะพวกแก ช่วยกันตีหน่อย เหนื่อยรู้ไหมโอ้ตายด้วยครับ <laughs> โอเคเราค่อยไปเอา อันนั้นกับมันแล้วกันนะ ศพช่วยหายหน่อยได้ไหมมันมีของปะเนี่ยนั่นไงนั่นไงมีของมีของ ซัดเลย เกิดเป็นนั่นไงโกโก้ขันอย่างน้อยเลยฮะ โอ้ไม่ต้องมาคอมพีทเลยเหนื่อยกับแกมากเลยนะเว้ย อู้ warp เลยแล้วกันอันนั้นแมมมอสตัวเล็กไม่ต้องสนใจมันครับ นะแน่แน่ งวงแม่ง เหมือนมือเลยฮะสุดยอด โอ้ ทางนู้นมีนี่วะไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ ต้องการหาทางออก โอ้ไข่มันกิ้งมา ชิบ ข้าคือนักวาร์ป ทางนี้แล้วกันจะได้ไม่ต้องอะไรมากอึ๊บโอเค ถ้าไปอีกกูจะเจอไหมเนี่ย นี่เยซูแมมมอยนะเว้ยถึง skill จะใช้ได้แล้วก็เถอะ แต่จะบอกตรงโดทางดักควายจริงๆด้วย โอ้โหมาเพิ่มเลือด เมื่อกี้เลือดเต็มหรอกไม่ได้ดู โอ้โอ้จะฆ่าตัวนั้นจะฆ่ามัน อย่า ไอ้อมตะไอ้อมตะอ้าวเยี่ยมเรียบร้อยครับผ่านภารกิจแล้วยูฮู ผ่านภารกิจหนึ่งแล้วครับ ผมต้องการมันมากครับ สวัสดีเพื่อนรอสอยนี่เลยรอสอยรอสอย ฆ่ามันเอ้าบิดตัวอ้า เพื่อนสุดยอดมากไปละบ๊ายบาย ไม่ต้องเป็นจัดการพวกนั้นเปลืองเวลาเฮ้ย ตอนนี้ตัวหลงทางพอแล้ว ไม่ต้องไปตีให้เสียเวลาเด็ดขาด วับไม่มีอะไรเลยครับผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ได้ครับชึบ โอ้ย หาทางเจอได้อีกครับผม ไปดีกว่าไปเลยดีกว่างับ โอ้เย อ๋อ ไปแล้ว <laughs> ไม่ดูแล้ว รู้สึกถึงความนานโอ้เย ถึงบอสแล้วครับผม อันแน่ วาร์ป เราจะได้ตีกับ สิงโต สิงโตน้ำแข็ง <laughs> ไม่โอ้โหไม่ใช่สิงโตแล้วล่ะเฮ้ย สองตัวเลยดิ เฮ้ย เดี๋ยว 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 อ้าวตัวเดียวแล้วเมื่อกี้โอ้ร้อน เนอเนอมันโอ้ จะไปไหน หมด skill ว้าวสู้แก มาเลยมาเลยฮึบปุ๊บว้าวก็ไปหาเลยเย่ skill นี้นะกดคลิกซ้ายอย่างเดียวพออะ จะตายแล้วเพื่อนเพื่อนจะตายแล้วไอ้เพื่อนโอ้โหไอ้เพื่อน ไอ้เพื่อน แล้วหิวเลยตอนนี้ มันน่าไหมมันน่าไหม เข้าสถานการณ์ย่ำแย่ครับ น้ำตาไหลพล่าน ไอ้ no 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 oh shit ไอ้ น้ำตาแทบไหลครับ เพื่อนไม่ช่วยเลยนะหิวก็หิวไม่ทันครับ พระเจ้าจอร์จมันสวดยอดมาก ไปดีกว่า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  ขึ้นไปเดี๋ยวภารกิจนู่นเสร็จนี่ว่า เฮ้ยหรือมันไม่นับวะ เฮ้ย จริงนี่ จริงนี่ เออเสร็จให้อยู่ ใช้ได้ใช้ได้ โอเค โอเคแล้วก็มีภารกิจหนึ่งนะครับ อยู่อีกที่หนึ่งงบ วับโดดลงไปเลยโหซากุระบานอย่างสวย รู้สึกเท โอ้โอ้โอ้แหละ นั่นนั่นนั่นคนที่ยืนอยู่ตรงนู้นน่ะ เฮ้ยไอคนที่อยู่ตรงนู้นน่ะ นั่นแน่นั่นแน่ โอ้เยี่ยม ครับ เยส เรียบร้อยโอ้โหพร้อม EP 10,000ครูออกมาผิดตัว โอ้ no ใช้ทำอะไร มันอยู่ตรงไหน หรือมันเอาไว้ใส่ตรง ใช้ได้ไหม มันใช้ทำอะไรอ่ะ <laughs> โอ้ยผมเพิ่งมาเล่นเกมนี้ไอตัวนี้ผมก็ไม่รู้ว่า ใช้ทำอะไรนะฮะ ยังขินอยู่ เดี๋ยวกูไปล้างแค้นเชื่อกูสิ What the hell โอ้ยไม่ใช่ กดยกเลิกการนั้นเฉยเลย <laughs> โอ้ยปึ๊บอะเหยียบ อะจะเหยียบอะเหยียบอะจะ ยังไงกูต้องวางมึงให้ได้โอ้ นี่ไง แป๊บหนึ่งขอเคลียร์ก่อน โอเคเคลียร์ละ เดี๋ยวถ้ามันวางไม่ได้ก็แปลว่ามันเอาไว้ใส่เอง วางได้ด้วย นะ อลังการนะฮะ ดอกไม้ของแกลลี่ปะเนี่ย อะไรอ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันครับผมก็ได้มา ใครก็ได้ช่วยบอกผมทีนะฮะ ไม่รู้เลยว่าใช้ยังไงนะฮะ โอเค พูดแล้วเหนื่อยโอ้ กราฟิกอย่างโหดครับ เยี่ยมจริงๆเลย โอ้หนัง วับ หนัง โอ้ เสียงฟังแทบไม่ออกเลยฮะแม่แหลกได้ใจจริงๆครับผม <laughs> ถ้าหยุดถ่ายไปเนี่ยอย่างเร็วนี่อย่างเร็วเลย โอเคนะวันนี้ก็ น่าจะแค่นี้นะเนาะ ขายรถทิ้งไปเลยดีไหมเนี่ยฮะ เฮ้ย What the 30 นาที กลับบ้านไปหน่อยเพื่อนกลับไปกลับไปกลับไปไปกลับไป โอเค โอ้โหไม่ดอกดอกไม้อยู่โอ้ ไหนมันดีกว่ากันนะ แล้วเราเปลี่ยนภาษานั้นเราใส่ได้ป่าวะ ไปแล้วครับเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนลองไปเปลี่ยนสายดูนะฮะ What โยดีจัด ขอเปลี่ยนสายนะครับลุง โหลุงไม่เปลี่ยน โอเค เดี๋ยวลองมาเป็นสายนี้ก่อนกัน
また、いつでもどうぞ。
โอเคใส่ได้หมด
何をしたいのかな。
เปลี่ยนคลาสครับลุง โอ้ยนี่ไม่ต้องสนใจกันเลย โอเค ปืนเล่นเหนื่อยมากครับสายปืนเล่นเหนื่อยมากแต่ถ้าเป็นปืนคู่อันนี้ไม่มั่นใจ
またいつでもどうぞ。
สภาพอยากลอง นั่นไง ใช้ไม่ได้จริงด้วย บ๊ายบายเก็บเข้าไปในกล่องไปละ โอเค
何をしたいのかな。
เป็นกับสายเดิมก่อนนะครับ สายนี้เทพมาก โอเค โอเค
またいつでもどうぞ。
โอเค เอาละครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ mission fail กันไปเลยทีเดียวนะฮะโอ้โห ก็เพื่อนไม่ช่วยอ่ะโอ้โหโยนความผิด <laughs> ฮิวไม่ทันนะฮะ โหไอบอลมันก็เล่นตีรัวซะขนาดนั้น แรงสร้อยน่าจะกลับไปฮิวซะก่อน โห คราวหน้าค่อยเจอกันครับ บ๊ายบาย